สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องความโลภคือจุดอ่อนอันตรายที่สุดของมนุษย์ เคราะห์กรรมเกิดจากความโลภหรือความอยากได้ไม่รู้จักพอ จุดอ่อนที่น่ากลัวที่สุดของมนุษย์ ความโลภเป็นตัวทำลายศีลธรรม มโนธรรม ธรรมชาติ วัฒนธรรม และอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ความต้องการที่จะครอบครองสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินความจำเป็น ไม่เพียงแต่วัตถุหรือเงินทอง แต่รวมถึงค่านิยมทางสังคม เช่น สถานภาพ หรืออำนาจที่มนุษย์เชื่อว่าจะทำให้ชีวิตดีขึ้น ทำให้การตัดสินใจผิดพลาด เดินในเส้นทางไม่ถูกไม่ควร จนนำไปสู่ความเสียหาย หรือพบจุดจบที่ไม่สวย จนเข้าใจกันดีว่า ความโลภคือต้นเหตุของความหายนะ เชื่อไหมคะว่า คนโลภเปรียบเสมือนได้กับหมูที่หาอาหารในโคลนตม โดยไม่สนใจที่มาของอาหาร คนโลภมีแต่ก้มหน้าสู่พื้นดิน และคิดถึงแต่เรื่องของโลก คนโลภไม่มองขึ้นไปยังสวรรค์เบื้องบน เพราะความสุขของเขาไม่ได้อยู่ในสวรรค์อีกต่อไป คนโลภเขาจะไม่ทำกิจการที่ดีจนหมดลมหายใจ เขาสะสมแต่ความมั่งคั่งด้วยความโลภและเก็บรักษาไว้อย่างใจจดใจจ่อ เขาจะเป็นทุกข์อย่างหนัก หากทรัพย์สมบัติของเขาสูญหายไป ขณะที่คนโลภนั่งอยู่บนกองเงินกองทอง เขาก็หามีความสุขไม่ เปรียบได้กับผู้ที่กำลังตายด้วยความกระหายน้ำทั้งๆ ที่กำลังดำน้ำในลำธาร หรือผู้ที่กำลังตายด้วยความหิว ขณะที่นั่งอยู่บนกองข้าวโพด เขามีข้าวของทุกสิ่ง แต่เขาไม่กล้านำไปใช้ประโยชน์ ทองคำของเขาเป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่เขาบูชาจนไม่กล้าแตะต้อง สวัสดีค่ะ